เงินเดือนหมื่นต้นไม่มีประวัติออกรถสองบาท ครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเคสนะเงินเดือนหมื่นต้นๆไม่มีประวัติออกรถสองบาทขับฟรีห้าเดือนเดี๋ยวมาถามนะสวัสดีครับนี่น้องสมยงเนาะ ออกรถใช้เงินกี่บาทครับ
สองบาทค่ะ
มีค่าดำเนินการอย่างอื่นไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเนาะมีประวัติผ่อนไหมเคยผ่อนอะไรมาบ้าง
ไม่ค่ะ ไม่เคยผ่อนอะไรเลย
ไม่เคยผ่อนเนาะได้โปร ขับฟรีห้าเดือนด้วยเนาะ ไปผ่อนอีกทีเดือนไหนครับเนี่ย
เดือนเมษาเลยค่ะ
เมษาเลยเนาะนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโตรถดีบายพาสชลบุรีนะครับอย่าลืมนะใครไม่เคยมีประวัติอยากมีรถไม่ใช่เรื่องยากนะลองนึกถึงเราดูโตรถดีบายพาสชลบุรีนะครับสวัสดีครับ